นั้นยังไม่ต้องชุบจันเจ้า
ยากไหมครับ ไม่เหลือค่ะมันแบบพิซซ่ามากมาย
จันเจเปิดได้เลย
มันแบบมัน ยากกว่าเดิมเพราะ skill ป่ะไม่รู้อ่ะอุ้ยพี่เจน
มันอืดมันอืด
ยากกว่าเดิมเพราะว่ามันยาก
ขอบคุณพี่เจน100 ดาวครับ พี่เจนพี่แต่บอกว่า ถ้าพี่เจนมาห้องจะชวนเธอไปด้วย
หลบหลังหลบหลังหลบหลัง
หลบหลังหลบหลัง
ขอบคุณสำหรับแสนดาวด้วยนะครับ
เฮ้ยแสนดาวด้วยเหรอ
ไม่ได้ปิดไว้ขี้เกียจ
เกิน
จากยูเจนะแสนดาว
อ๋อ
ใครมีหัววิ่งนะ
ออกไป
หัววิ่งวิ่ง
ออกหน่อยออกหน่อย
แสนดาว
ใครมีหัววิ่งออกไป
โอเค
ถ้าแสนดาวจานจีต้องบวก9แล้วแหละครับ กดบวก9แล้ว
ใส่เคให้จานเจนะ
โยโย่
ดูดีนะจะ70แล้วนะ
อุ้ย
ดูดีนะ
จันเจอย่าตายนะ
ไม่ทราบมันโยนเกลียวถ้าอย่างเงี้ยมันโยนเกลียว
บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่พี่
จันเจแพ้เป็นพระแล้ว
เฮ้ยชนะเป็นไหม
60แล้วไอ้70แล้ว70แล้ว
70แล้ว70แล้วไอ้เหี้ย
ตรงไหน
หินหิน
ดูดิมันล็อกหลบไอ้สัตว์ขวาขวาวิ่งขวามา เกี่ยวมัน ยิง
ให้แตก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 
ทำไมไม่ยิง แตกปะวะ
ทันไหม
ซ้ายซ้ายทัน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 
พี่
เล่น
เฮ้ย
วางร้อน
เฮ้ยเราออก
เฮ้ยหลบมาถอยถอยถอย
ผมว่าจังหวะเนี้ยต้องวิ่งรัวๆเลยวิ่งแบบ
ใช่ใช่
ยังยิงอยู่
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนเล่นได้เล่น
ฝืนจนเจ้าเมา
วิ่งยาวเลยก็ได้ผม
เอาเน้นหลบเป็นหลักนะอย่าตายนะ
เป็นพระหรือชี
ถอยออกมาถอยออกมา
เป็น
เนน
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ปล่อยจันเจ้านะไม่ต้องชุบนะ
เฮ้ยอย่าด่าพีมดิ
เฮ้ยด่าผมเหรอ
เหี่ยวก่อนอุ้ยทองหยิบอย่าตายนะ
ทองหยิบ
ทองหยิบอยู่ไหนอะ อุ้ย ขอบคุณค่ะอีก100
จานเจแสนดาวไป
อุ้ยเชี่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 ย
ใครยืนใกล้พี่ออกไปเลยเพราะมันตามไอ้นี่อยู่มันตามไฟอยู่
เฮ้ยยืนตรงวงแดงต้องวิ่งแล้วนะตรงวงแดง
เริ่มมาแล้ว
ตรงวงแดงต้องวิ่งแล้วนะ
เออ
เหมือน
ไป
โอเคเปิดทัน
ไปเข้าเดี๋ยวปล่อยมัน
ยาหมดอะ
มันจะระเบิดก่อนปะ
ไม่
ระวังมันผลัก
ยังโอเคพิซซ่าหลังพิซซ่าหลัง
พนาเซียพนาเซียไปเดินช้า
ไม่
พี่มาร์ทหลอกอีกแล้วนะพี่มาร์ทหลอกอีกแล้วนะ
ทรงแม่งเหมือน เลย
ลองพิซซ่านะ
ช่วงนี้น่าจะยังนะ น่าจะเป็นช่วงที่ไหลเข้า50เปอร์อยู่
กดไปแล้ว
ทุบผมจริงๆทุบอีกแล้ว
ไม่มันดึง
จานเจตาย
จานเจแรงสุดมันนี่
จานเจอย่าตาย
50แล้ว50แล้ว เข้าไปต้องเตรียมปั๊มต่อ
วางแซงให้จานเจอยู่
โอเค
เออ
ต่อไปก็ skill เสร็จปุ๊บก็ระวังมันจะพิซซ่าใช่ปะ
พระ
เรามันจะคิดตั้น
กระจาย
เป็นพระ
ใช่มันจะคิดตั้น
skill 3มาครั้งปุ๊บแล้วก็รอคิดตั้น
เอ้ยเรา
อุ้ย
เฮ้ยเคียว
อะไรวะน้า
เคียว
สีอะไร
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่รู้ว่ายืนไว้ก่อน
อุ้ยตาย
เอ็มพิเลียม
หรือว่า
หินม่วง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 
คิดอันคิดอัน
คิดตั้นขวาขวามาขวายิงยิงทันทันยิง
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไปทันไหมนะโอเคโอเค
เฮ้ยทันทัน
ทัน
ทันทันทันอันนี้ทัน
ยิงไปยิงไปซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ต้องหยิบอยู่หน่อยอ่ะ
พี่แพรดูแลทองหยิบเป็นลูกเลยนะ
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอเคผักโอเคเล่นเล่น
ปั๊มด้วย
ขึ้นมาหลบหลังอันนี้พิซซ่าหลังพิซซ่าหลังไปไป
หลังอันนี้แรงนะห้ามโดน
ใครถูกแล้ว
เฮ้ยเดินมา
โอเค
หมาแตกยัง
อ๋อหมาคืออารยานี่หว่า
อุ้ยสับ
เหยียบมุมกันด้วยเหยียบมุมกันด้วยเหยียบมุมเหยียบมุมพิซซ่าจะมารัวแล้วเหยียบมุมกันด้วย
วิ่งมาอุ้ย
เฮ้ยระวัง
เปิดสลามด้วย
ตอนนี้เรายืนกันใน
ไหวนะไหวนะตรงนี้
เออตีไปตีไป
ไปกดผิดว่ะไปกดดอกเต็มไปบ้าง
อย่าตายอย่าตาย
ใน
เข้ามาเข้ามา
มีไปด้วย
รวม
เฮ้ยโอกาสนี้
แยก
หยิบอย่าตาย
นี้อย่าพลาด
มีรวมด้วยเหรอไม่มีรวมนะแยกแยกแยกนะ
รวมมีรวมสองรวมมันสอง
แยกไปออกไปใครมีออกไป
ใครมีหัววิ่งไป
เฮ้ยใครอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีทุกรอบ
รวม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 
โดน
ไปแยกแต่ไปแยก
กล้องเก็บ skill ไปพิซซ่าด้วยเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดไอ้
แยก
แยกแยก
ใครมีออกไปใครมีออกไป
เก็บไว้อยู่พี่เก็บไว้อยู่
สวยนะสวยนะ
ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
มาดีมาดีมาดี
ดูพระไว้ดูพระไว้
มันจะผ่านแล้ว
เฮจานเจ
ทองหยิบทองหยิบอยู่ไหน
วางแซนด้วย
ยัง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 
ยังยังยังรอ
คืออะไรเบ่งพลัง
มันจะคิดตั้น
เบ่งเบ่ง
อุ้ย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 นึกว่าจะตกแล้ว
เฮ้ยหลบเฮ้ยตีต่อได้
หลบหลัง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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปหลังเลยด่วนด่วน
นะ
ตกเลยเนี่ย
โดนออกผักออกแล้ววะ
สัตว์กินอยู่
ตีไปด้วยตีไปด้วย
กระจุกจัด
แต่ว่าไม่ทัน
เออ
โอเค
ถอยออกมุมกระจาย
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
ออกมาออกมา
กระจายล็อกขอบไป
ลองพิซซ่าลองพิซซ่า
ออกมาออกมา
วิ่งล้อขอบวิ่งล้อขอบ
ใครตรงกลางออกมาไม่ต้องไปยืนล่อมันไม่ต้องยืนล่อมันเดี๋ยวมันออกมาเอง
ตายจะตาย
เออโฟกัสตัว
ระวังระวังเส้นตรงๆด้วย
ใครอยู่กลาง
แปดเปอร์แล้วเร็ว
โอ้ย
ไปกองตรงนั้นหมด
ของขาวไม่ทราบนะครับ ของทองต้องเป็นของ tier 2ถ้าเป็นของ tier 1ต้องทำขีดเพิ่ม2ขีดครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ตามนั้นครับ
เฮ้ยผมอยู่ตลาดสดปะเนี่ย ผมอยู่ตลาดสด
เฮ้ยมันอยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใครอะใครอยู่นั่นน่ะออกมาหน่อย
ตามไปอยู่อะ
เวม
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เวมออกมาเวมตามออกมาเวมออกมาออกมาอีกออกมาอีกเวมอึ๊บเวมแช่กันไม่ได้นะเวม
เคลียร์ไอ้นี่ให้หน่อยดิไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
บาโฟมันผลัก
มันมาหาผม
ไม่ได้เลย
มันหาอะไรตายหมดแล้ว
เป็นหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าห้องห้อง
โอ้ยของครับใครชุบผม
เฮ้ยพาห้ามตาย
เฮ้ยมันแตกแล้วมันแตกแล้วเสาแตกแล้วเสาแตกแล้ว
เข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เฮ้ยได้
ชุบพระชุบพระ
ไปไปไป
เอ็มเพเรียมเอ็มเพเรียมคิตันคิตันคิตันดูดู
ม่วงม่วงม่วง
นี่นี่ขวาขวาตี
ไปไปไป
ตี
ตีอยู่ตีอยู่
มึงไม่ตีมึงวิ่งไอ้สัตว์
ไม่ไปไม่ทันสวยครับสวยครับสวยครับ
ทันเหรอ
ขวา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 
อันขวาเหรอ
เร็วเร็ว
โอเคตีไปตีไป
สวยครับ
เตรียมคิดตั้นกันด้วยนะระวังเอ้ยระวังระวังลาวา
ผักผักปั๊มปั๊มยาปั๊มยา
หลัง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 ไปไป
ไปหลังครับ
อย่าตื่นเต้นนะค่อยๆค่อยๆ
ตื่นเต้นแล้ว
เล่นเหมือนเดิม
พี่มานั่นแหละตื่น
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เฮ้ยแป๊บนึงโฟกัสก่อน
ระวังพิซซ่าระวังพิซซ่าระวังพิซซ่า
แยกก่อน
พิซซ่าเราพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
ถอยถอยไม่เป็นไรเราเล่นได้ค่อยๆไม่
เก้าเปอร์เก้าเปอร์
นิดเดียว
พี่แพมพี่แพม
พี่อยู่ไกลพี่อยู่ไกล
ไปไหนแล้ววะ
เคียวรับเคียวรับเคียว
รับเคียวรับเคียวแยกกันรับ
หาเขียวหาเขียวเขียว
ใกล้ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แยกกันรับเลย
ตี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 
ตี
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ปั๊ม
เบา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 
เคียวเคียวเคียว
ตีได้ตีได้นะตีได้อยู่นะผมตีอยู่
ตีอยู่ผมตี
เฮ้ยเคียวมาอีกแล้วนี่ว่ะ
ตีอยู่ผมตี
ถ้ากดใช้ skill ไม่ได้
ต้องรับเลย
พี่เปียว
ผมตีอย่างเดียว
ครับ
อุ้ยเชี่ย
ตีเร็วตี
เปอร์ครับเปอร์
ห้าเปอร์
ใช้ skill ไม่ได้อะ
ห้าเปอร์
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยตายตายขอโทษ
ชุบเร็ว
ชุบผมได้ชุบผมได้
โอเคโอเคชุบแล้วชุบแล้ว
กูจะตายเลือดเลือดคูดาว
มันกดใช้ skill ไม่ได้อะขนาดนี้ปุ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไว้
ใจเย็นไว้ อีนี้จะชนะแล้ว
อันเจตี
เวมอยู่
ใจเย็นก่อน
ตีหลังได้หลบหลังได้
หลังหลังหลัง
หลบหลบนะหลบไม่
หลังหลังเร็วเร็วไป
ถ้าทันก็ตีไม่ทันออกมาทันก็
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
สวยครับสวยครับ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบเรื่อย
ตายแล้วสองเปอร์แล้ว
ตีได้ตีได้
ชนได้ชนได้ตีได้ตีได้
ใครเลือดเต็มไม่ต้อง
สองเปอร์สองเปอร์
ใครได้
ตีต่อได้ตีต่อได้จริง
หามุมดี
ๆ
ไอ้บิ๊กยิง
ชุบคิด
ใครก็ได้ใคร
คิดอยู่ตรงไหน
สวย
ได้ได้
ตีไปตีไปเดี๋ยวมันจะมีสอง skill
จบแล้วแหละ
ไม่ตีเลยตีเลย
ใครมีวงออกมา
สู้
ใครมีวง
ออก
ให้จานเจให้จานเจตีไป
จานเจตีจานเจตี
จานเจตีไป
คนอื่นตัวเอง
เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวไม่มีเส้นนึงตีไปเลยตีเลยทีมเข้าไปทีมเข้าไปเลยทีม
ไม่เป็นไรจานเจ เฮ้ยเฮ้ย
กดไลค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไปกันไป
พีมส่งไปในไลน์ดิพีมส่งไปในไลน์ดิ
เอ้ย
กดไลค์
แคปไงแคปไงเฮ้ย
ถ่ายให้ถ่ายให้
โอ้โหกว่าจะผ่าน
สวยครับ
โอ้ยเฮ้ยครั้งแรกว่ะ
เพราะว่าไอ้โบ๊ท5 ทุ่มมันเลย5 ทุ่มจริง
เออ
พี่แพมอย่าโกงนะครับพี่แพมอย่าโกงนะครับ
เฮ้ยได้
ไม่
24อันเลยอ่ะ
โกงไม่มี
สองสอง
ได้อย่างละ12เอ้ย
ไม่มีมี
คนละสองคนละสอง
คนละสอง
คนละสอง
คนละสองนะ